เราจะเอาไฟปานกลางหอมใช่ไหม
หอมยังกับสกุชชี่
ไหนดม
อืม
หอมมากหอมกว่าดินน้ำมันนะ
อันนี้นิ่มแบบนิ่มนิ่มนี่ครับ
อันนี้เหมาะเหมาะสำหรับเด็กตั้งแต่แบบ
คุ้นเคยไหมยำหมูยอ
สงสารคนที่ใช้ไมโครเวฟต่อ
อืม
สวัสดีครับพบกับพวกเรา Epic Toy รายการมหากาพย์ของเล่นที่จะรีวิวของทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับผม
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา Epic
และในวันนี้มีอะไรกันเอ่ยกระดานหนึ่งแผ่น
กระโต๊ะตัว
<laughs> ไม่ใช่
เราจะมาเล่น
ไม่ใช่ เรามีนี่ครับ นี่เลยครับทีมโชว์หน่อย
ทริง
นี่ครับผม
เขาเรียกว่าแป้งโดค่ะแป้งโดก็คือ
อ๋อ ไว้ทำขนมปังป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> เอาไว้เล่นแป้งโดนะคะก็จะคล้ายๆกับน้ำมันที่เราเคยเล่นกันแต่ว่ามันจะดีกว่าตรงที่ช่วยพัฒนาการกล้ามเนื้อได้บริหารกล้ามเนื้อมือ
อืม อ๋อ ไม่ไม่การเสียเวลาแกะโชว์เลยอะ ดูนี่ไงเป็นอย่างเงี้ยดูดิ
เอ้ย
มันดินน้ำมันนะ
ใช่แต่มันจะอ่อนตัวกว่าแต่ว่าก็คงยืดได้เหมือนกัน
อืมพี่วา หอมยังกับสกุชชี่
หอมใช่ไหม ไหนดม
อืม
อันแน่
ไม่ดมล่ะ
กินยับเลยนะมันก็คือดินน้ำมันอย่างหนึ่งอะแต่ว่าแบบว่าไม่อันตรายอันนี้เหมาะเหมาะสำหรับเด็กตั้งแต่แบบสองขวบ
นี่ครับ คุ้นเคยไหม ยำหมูยอ
หอมมากหอมกว่าดินน้ำมันนะรู้สึกมันนุ่ม
กินแป้ง
มันนุ่มกว่าดินน้ำมันเยอะเลยอ่ะเฮ้ยมันนุ่มกว่าจริงๆพี่พาว่าไหมจับดูดิพี่นุ่มๆอ่ะผมรู้สึกมันไม่แข็งเหมือนดินน้ำมันอ่ะ
อันนี้นิ่มแบบนิ่มนิ่ม
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีคะ
ในเมื่อเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสดูจากหมวกแล้วก็รู้แล้ว
มันเป็นวันคริสต์มาส
อ่ะให้เราปั้นเกี่ยวกับอะไรก็ได้ แต่ขอให้มีธีมคริสต์มาสลงไปอย่างเช่นอ่ะพี่วาชอบกัปตันอย่างเงี้ยกัปตันก็ต้องใส่หมวกคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ขอให้มีอะไรก็ได้มาเกี่ยวกับคริสต์มาสก่อนจะไปปั้นกันนั่นเนี่ยเห็นข้างๆจอว่าจะมีโลโก้กลมๆเห็นไหมกด subscribe ไว้เลยนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากพวกเรานะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปเลย
ไป
เริ่มกันเลยดีกว่าไม่พูดเหมือนกันเลย
เริ่มเลยดีกว่า
พี่วาขอขอสีขาวนิดนึงพี่
อ่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับเยี่ยม
เอาไม่ออกนะ ออกว่า
มันมีความเหนียวอะแล้วก็นุ่มไปในตัวด้วยมันอารมณ์เหมือนแป้งอะเหมือนกับแป้งขนมปังอะใช่ไหมเนี่ยอะ
นี่ นี่ไม่เหมือนเลยทำบาลังโก
มุด ถ้าเราเอาไปอุ่นเนี่ยมันจะมันจะเป็นยังไงเอางี้
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
ท้ายคลิปเราเอาไปอุ่นไมโครเวฟกันดู
ปั้นเสร็จเอาไปอบ
ไปอบกันดูจะเป็นยังไง
ดูว่าจะเป็นยังไง
โอ้ย We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่ผมร้องตอนเด็กอะมันไม่พอ
นี่ ได้นี่ว่าเนี่ยเสร็จแล้วปั้น
ฮะ
เป็นบัวลอย
บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
มันได้ feel ประมาณนี้ได้เหรอ
นี่รองเท้าครับ เออจะปั้น snowman กลายเป็นเพนกวินแมน
เดาออกไหมคะว่าเป็นตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันตัวอะไรวะเนี่ย
พี่วาอย่างนี้พี่วาขอดินน้ำมันเท่านิ้วโป้งผมก็ทำการให้มันเท่านิ้วโป้งผมนะครับพี่วานิ้วโป้งผมพี่
โอเคครับผม
เพื่อนๆคงรู้มันคืออะไรเดี๋ยวรอดูครับมันจะคืออะไร
เฮ้ถ่ายคีบ
ไอ้ก็อดซิลล่าน้อย
สัตว์ในตำนาน snowman ร่างผสมนี่ดูเอ๋ดู ไงล่ะเดี๋ยวจะมาทำหมวกให้มันครับเราใช้สีแดงไม่ไม่รู้แดงแดงฟ้านึกซะว่ามันเป็นแดงกับน้ำเงินถ้ารวมกันปุ๊บมันจะเป็นสีม่วงครับตามหลักศิลปะที่ได้เล่าเรียนมา นี่ครับหมวก
ทรงแบบรุ่นพ่อไอ้รุ่นเนี้ยไอ้ทรงแบบเนี้ย
ใช่ใช่
ทรงไอ้นี่ทรงมาเฟีย
สำหรับเสียแล้ว
ตอนนี้นะคะเรากำลังผสมสีต้นไม้ นึกไม่ออกว่าคืออะไร
เหมือนไมโครโฟน
มันต้นไม้ ต้นไม้
นั่นล้มแล้วไม่ยืนต้นเลยมองดีๆเหมือนโคมไฟนี่สู้ก็อดซิลล่าเจ้าพ่อไง
กูทำลายจิตใจเลย
เรื่องหมวกคิดมาต้องมีเขียวๆแปะป่ะหรือไม่ต้องมีเรื่องจริงอ่ะไม่ต้องมีเอาโอเคเอาออก
ได้อยู่
เป็นไงครับผมของเอกพานุ Epic Toy ช่วงคริสต์มาส หลังจากที่เราปั้นกันเสร็จแล้วสามคนนะครับเราก็จะเอามาเป็นรวมเป็นอันเดียวนะครับอย่างเงี้ยทีมจะมี ต้นตะบองเพชรอะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่ ต้องคิดมาก
ของพี่วาก็เป็ดน้ำช่วยกันจับ
นี่นี่นี่ ใหญ่เอ้ย
นี่ต่อไป
มันคิดมาก
มันมาลงกันแล้วสวย
นี่
ก็เหมือนพวกเราสามคนเนี่ยต้องรวมกัน
อุ้ยน่ารัก เสร็จแล้วค่ะและนี่นะคะก็คือธีมคริสต์มาสของพวกเราทำโดยแบบแป้งโดเดี๋ยวเราจะลองเอาไปอบดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาอบกัน
สงสารคนที่ใช้ไมโครเวฟต่อ
อืม
เราจะเอาไฟปานกลาง
สองนาที
สองนาที
ไป
อุ้ยเสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะ
มา
เฮ้ยสียังสวยเหมือนเดิมเลยอ่ะ
สีหาบ้างปะ
ที โอ เอ ได้ไม่ใช่ นี่นะคะเสร็จแล้วเฮ้ยหอมพี่หอมแบบ
เบเกอรี่เป็นเหมือนไอ้นี่ที่เป็นน้ำตาลอ่ะที่น้ำตาลปั้นพวกเนี้ย
อ๋อเออเหมือนน้ำตาลปั้นก้อน
ไปเข้าไป
หอมอ่ะใคร
สุมหัวสุมหัว
สำหรับผู้โชคดีของเราคนแรกใครดีพี่วะ
ไอ้หนวดก่อนไหมแม่งมันกินได้ทุกอย่าง
ดูการใส่หูฟัง
ตัดงานของมึงอย่างนี้
อะไรอีก ปีปีกทอยอีกแล้ว
ลองชิมให้ดูหน่อยอันนี้เอาไปอบมาแล้วเอาไปอบมาแล้วสุกแล้วตัว
ขนมปังขนมปัง
ที่เกียร์ไหน
ไอเลยดีกว่า
ตัวไอตัวไอนะ
ร้อนร้อนหรืออะไร
เบ๋
หลังจากที่เรา
พิสูจน์มันแล้ว
พิสูจน์มาแล้วครับว่ามันกินไม่ได้ไออาร์มอ้วกเลยเห็นไหม
มันกินไม่ได้นี่หว่า เข้าใจผิด
เข้าใจ
งงมาตั้งนาน
ฟาดยังเก้าอี้เข้าใจผิดตลอดเลย
เออกินไม่ได้ก็ไม่บอก
ใน อี พี ต่อครับอยากให้เราทำอะไรก็เมนที่ใต้คลิปเลยครับผมและที่สำคัญนะ Behind the Scene จะมีโลโก้ Epic Toy ขึ้นอย่าลืมไปกด subscribe ตรงโลโก้ Epic Toy ในมือถือก็กดได้แล้วแล้วก็ข้างๆครับจะมีตอนเก่าๆให้เลือกดูกันนะครับผมและวันนี้พวกเราสามคนขอลาไปก่อน
ได้
เดี๋ยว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 
เอ้ยเอ้ย
ไปก่อนได้ไงวันนี้มีของมาแจก
แป๊บนึง
แจกแก้ว Star Wars สามใบ
นี่
อ่ะ
ต้องการ เอาอาทูมา เอา Stormtrooper มา
เออ
ทีมงานนะคะอยากได้กันมาก
เดี๋ยวทีมงานจะอยากได้เลยใช่
เราต้องเก็บไว้ดีๆใครที่อยากจะรู้กติกาการเล่นนะคะเหมือนเดิมเลยเข้าไปดูที่เพจ
แจก
Epic Toy ขึ้นตรงนี้เลย
ใช่เฮ้ยเดี๋ยวลืมอันนี้ที่ได้มาเพราะอะไร
ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยค่ะที่เอาของมาแจกน้องๆนะคะจากบริษัทมามีบุ๊กกิ้ง
ใช่ บริษัทท่องเที่ยวครับผม
ถ้าอยากรู้นะคะเดี๋ยวเขาจะมีของมาแจกเราเรื่อยๆกดไลค์ไว้เพจมามีบุ๊กกิ้งเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับก่อนอื่นไปดูกติกาที่เพจ Epic Toy ก่อนว่าให้ทำยังไงบ้าง
ครับ
จะได้ทำถูกกันก่อ่นนะงั้นวันนี้พวกเราสามคนลา
ใช
ได้เวลาสมควร
ดีกว่าพี่ ได้เราสมควรลาแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ
อามอร่อยป่ะรสชาติเป็นไง
มึงต้องมายุ่งเลย ไปไหนไป
กินนี่คือเราหน้าโกงมาเลยนะ
อะไรนะอยากกินอีกอัน
ไหนก็ตาย ไม่ต้องมายุ่ง อย่าไปแอบหยิบมากินนะ
อะไรนะตากล้องอยากกิน
ไม่กิน
ฮะ
ไม่เอา ไม่เอา